สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนันทัชพร ทะนนท์เลขที่ 14 ม.5/8 ค่ะ ดิฉันนางสาว Jitrapon Ongsakul เลขที่ 17 ม.5/8 ค่ะ ดิฉันนางสาวมานิตา อัศวอารีย์เลขที่ 18 ม.5/8 ค่ะ
วันนี้เราจะมาทำความสะอาดแรมกัน
ค่ะ
นี่นะคะคอมมันก็ ยังติดอยู่ เราจะปิดคอมกัน
ปิดเลย
ค่ะ แล้วก็ อุปกรณ์ในการที่เราจะใช้ในการทำความสะอาดแรมนะคะ ก็มีไขควง อันที่สองก็คือยางลบปากกาค่ะ ก็เราก็มาสู่ขั้นตอนการแกะเคสนะคะ
เดี๋ยวเขายังไม่ปิด
คอมมิช้ามากเลยค่ะ
อ่ะปิดแล้ว
โอเคเดี๋ยวเราต่อไป
ยังไม่ทำ ปิดแล้วปิดแล้ว
ลองถืออ่ะ
นี่นะคะลองถือ มันจะมีน็อตอยู่สองตัวนะคะ ก็ต้อง
ไม่เห็นอันนี้อยู่แก
ค่ะทีนี้เราก็
ดึงดึง
ดึงค่ะดึง
ดึงทางมิวอะ
แกก็ดันมาดิ
โอ้โหสุดยอดเลยนะคะ
ค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะก็คือแรม ถอดปลั๊กแล้วใช่ไหม แกถอดปลั๊กยัง
ถอดปลั๊กแล้ว อันนี้ก็คือแรมที่เราจะมาทำความสะอาดกัน โอเค
ค่ะก็นี่นะคะ มันจะมีตัว
แกบางแสงมองไม่เห็น
ตัวดึงแรมก็คือให้
ให้มันออก
ตัวที่มัน
เรากด
มา
ยึดแรมอยู่อ่ะ เนี่ย เราก็จะเอาแรมออกมา
และ โดยการกดมันลงไปแรมก็จะขึ้นมา
สองข้างนะ
ทั้งสองข้างนะคะ
ข้างนี้มัน
ค่ะ แล้วก็เอาขึ้นมา
มันมีสองตัวปะ
นี่คือหน้าตาของแรมนะคะ
กดปุ่มนั้นน่ะนะ อ๋อเห็นแล้ว
เวลาใส่ไปต้องใส่ให้มันเข้าที่เดิมด้วย
กดยัง
เราต้องจดจำใช่ไหม
ต้องจำไว้
โอเค อันนี้อยู่หน้า
นี่ค่ะด้านหน้า
แล้วก็ที่เราต้องทำความสะอาดกันก็คือส่วนตรงนี้
สีทองทอง
ก็คือขาของแรมนะคะ
ใช้ยางลบเหรอ
โดยใช้ยางลบปากกา
เคยใช้ยางลบนี่
ใช่
ค่ะ
โชว์วิธีการ
จะโชว์นะคะ ก็คือถูๆเอา
เอาพวกที่เป็นฝ้าอะไรอย่างเงี้ย
ทั้งสองด้านของแรมนะคะ
ใช่ แล้วก็อย่าให้มันโดนอุปกรณ์ให้มันหลุดไปไม่ได้ไม่ได้
แล้วก็พอเราถูเราจะรู้สึกว่ามันสะอาดขึ้น
โอ้โหสะอาดมากเลยค่ะ โอ้โหสะอาดจริงๆ ง่ายๆเลยค่ะ
ที่เราทำความสะอาดขาแรมเนี้ยนะคะเพราะว่ามันเกิดจาก แรมเนี่ยขาแรมมันมีออกไซด์ของโลหะทำให้มันใช้งานได้ ไม่ดีเหมือนปกติทำให้
ไฟฟ้านะบอกไฟลำบาก ฮะ
ลืมไปแล้วว่าพูดอะไร ถ้าเราความสะอาดเนี่ยออกไซด์มันก็จะออก แรมของเราก็จะใช้งานได้ปกติดังเดิมค่ะ
ลื่นปืดลื่นปืด เป็นวิธีง่ายๆที่ช่างคอมใช้ ซ่อมคอมให้เรานะคะ อย่าไปหลงกล ถ้าคอมพังก็ต้องทำแบบนี้ก่อน แต่เราก็ต้องดูด้วยนะว่ามันเป็นที่แรมหรือเปล่า
แล้วก็วิธีเก็บก็ต้องเก็บทางด้านเดิมคือด้านนี้
ใช่ จำได้ไหมคะหน้านี้นะ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ลงล็อก
หน้านี้ขัดยังอ่ะ
พอใส่ลงไปมันจะดังกึกเองนะคะ
กึกโอ้โห
เรียบร้อยแล้วค่ะ อีกอันหนึ่งค่ะอีกอันหนึ่ง
เรียบร้อยแล้ว อีกอันหนึ่ง
เหมือนไฟช็อตเลยค่ะรู้สึกว่า
อันนั้นคืออันนั้น ถ่ายนี่ถ่ายนี่
มันขัดแล้วแก
เธอสวย ใส่เลย
อันนี้ปัดก็ได้ พอแล้วพอแล้ว ต้องใส่กับฝั่งนี้ แม่งใส่
นี่ยังไขควง
เดี๋ยวมันต้องใช้ปิดอันนี้
โอ้ยมองไม่ค่อยเห็น
ไม่
เดี๋ยวฝั่งนี้มันยังอยู่
มือบังหมดเลยอ่ะ กดเลย
แก๊ก ฝั่งนี้ยังไม่แก๊กค่ะ
กดลงไปกดลงไปจนดังกิ๊ก
ได้แล้ว
ดังแล้ว
โอเคเรียบร้อยทั้งสองอันแล้วนะคะก็เอาฝา
ปิดเคสค่ะ
คำนี้ค่ะก็ปิดทางเดิม ดันค่ะ เรียบร้อยทีนี้ก็
ก็
ปิดใช้อันนี้ ทำไมมันไม่เข้าอ่ะ เวน อ๋อเข้าไปแล้วนะ
ไขสกรูกลับที่เดิม
ครับผม หมุนทางขวานะหมุนทางขวา ทีนี้ก็
ก็
ยกเครื่องตั้งพร้อมตรวจสอบนะคะ
เสียบปลั๊กด้วยนะคะ
เดี๋ยว โอเคค่ะเสียบปลั๊ก
ค่ะจะเปิดเครื่องแล้วนะคะ
เดี๋ยว โอเคไหม
โอเค
ถือไว้หน่อย
ลูกแกก็เข้าไปดิ
ติดเลยติดเลย
โอเคเครื่องติดเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ ขอจบการเสนอเพียงแค่นี้นะคะ ก็เดี๋ยววิธีง่ายๆเอาไปใช้กันนะคะ ค่ะ
แล้วก็กดปุ่มแดงเลยใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ